นางเอกแอนอรดีมีอาการคล้ายองค์ลงขณะรำถวายปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาเรื่องราวจะเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทางแอนอรดีพร้อมทีมงานได้ไปรำบวงสรวงปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาทาง คำชะโนดนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ขณะลายล่ำไปก็มีอาการแปลกๆน้ำตาไหลจังเสียเนาะครับถ้าภาษา ชาวบ้านเขาก็เรียกว่าองค์ลงนั่นแหละนะครับแต่ว่า อาจจะเป็นความปลื้มปิติของแอนอรดีขณะไปรำถวายครับ ก่อนสิมีการไหลล่ำก็สิมีการบวงสรวงด้วย ธูปเทียนดอกไม้นะครับแล้วก็มีการอธิษฐาน ขอบารมีขอให้มีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองเรื่องความปัง ความดังก็ว่าได้นะครับ ขณะที่แอนอรดีล่ำไปได้เพลงที่หนึ่งจบไปเนาะครับ ทางทีมงานได้ถามแอนอรดีว่าสิล่ำต่ออีกบ่แอนอรดีก็บอกว่าต่ออีกสามเพลง ครับ มือที่ลายล่ำบ่ยอมบ่ยอมลงนะครับกำลังลายล่ำก็ยังค้างอยู่ มือบ่ยอมลงแอนอรดีก็ล่ำต่อไปอีกเพลงที่สองขณะเป็นเพลงที่สองเป็นปลายเพลงนะครับ แอนก็มีอาการน้ำตาไหลคล้ายๆคนที่ ฮ้องไห้เนาะครับเป็นการปลื้มปิติหรือองค์ลงทางทีมงาน ที่ร่วมไปนำก็บอกว่า ย่ามาแล้วย่ามาแล้วอะไรอิหยังประมาณนี้ครับย่าก็มาแล้ว มาเขาแล้วมาหาแล้วมาให้พรแล้ว ก็ยิ่งทำให้แอนอรดีนี่มีความซาบซึ้งนะครับ น้ำตาไหลฮ้องไห้นะครับจนจบเพลงที่สอง จนเข้าสู่เพลงที่สามนะครับ แอนอรดีก็ล่ำต่อไป จนจบเพลงที่สามนะครับหลังจากจบเพลงแล้วก็คือ มีทีมงานเอากระดาษทิชชู่อิหยังมาซับน้ำตาเนาะครับ ก็เป็น อีกมิติหนึ่งเนาะครับมันเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ศิลปิน บ่ว่าเป็นศิลปินหมอลำหรือศิลปินด้านอื่นก็สิมามักขอพรกับ ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาอยู่ประจำที่ คำชะโนด ก็เชื่อว่าการมาขอพรกับ ปู่ศรีสุทโธจะเฮ็ดให้ มีบารมีมีโชคมีลาภนะครับแล้วแต่เราสิขอด้านใด ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังจังซี่นะครับสำหรับแอนอรดี ก็ ดังอยู่แล้วนะครับกระแสแห้งในโซเชียลแต่ว่าการไปขอพรก็สร้างกำลังใจมีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับกับสถานการณ์ ด้าน ความบันเทิงตอนนี้ก็ถือว่า drop ลงเพราะว่าสถานการณ์โรคโควิดนะครับเฮ็ดให้งานมันหายไป หลายนะครับเกินครึ่งแต่ว่า ทาง แอน อรดีก็ยังมีงานเข้ามาอย่างสม่ำเสมอถึงบ่ท้อเก่าเนาะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าจังมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ